เป็นกรับพณีที่ดีงามควรจะควายทำก็คว,ควรทำบุญนั้งบ่อยควรทำบุญและปฏิภาณทนสารสมบัติผสมจำลนงมาจริงใดแล้วขอสิ่งนั้น คือสนไม่เห็นนอกจากผู uh> uh> h ose> <h ose ้ที่สำเร็จไปเพื่อประดับสติคนได้ฟังไว้เพื่อที่จะสืบหายลงไปพิธีในดูแลเราเลี้ยงเรามาเมื่อรถนับไปแล้วก็ของมาทุกทักษะศิลป์ของเรานะสอนให้เนี่ย ทรัพย์สมบัติมากมายประโยชน์ทั้งหลายเนาะขอหน่วยคนเดียวมีคนเดียวทีนี้ก็ไม่มีอ่าเลยบอกอ่าผู้อื่นมาทำคดีุคนนั้นก็จะมีทั้งเด็กหรือไม่เด็กเมื่อเสร็จแล้ววันต้องตรวที่หลวงรับไปแล้วก็ดีที่ไหนโอเคชาวอีสานทุกท่านและญาติพี่น้องเนื่องจาพื้นที่ ใช่ครับพระภิกษุสงฆ์ขอพระพิธีมีแต่หน้าฟ้าไม่ใช่โอ้ธรรมะกืนขึ้นไหมความขีดความเหวว่าจะไม่ใช่ มาถัดหน้านะครับ I'm โครงการบริหารส่วนช่มชนบุรีนะครับแล้วก็คนสักคน พัทยานะครับอาตชาพัทยาที่เป็นคนอีาสานแต่กำลัดบที่ทำให้ทุกคนอยู่ด้ใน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 วยกันด้วยความเอ่อทำให้ชีวิตของพวกเรานั้นมีแต่ความภาคภื่นนะครับ ผู se ้เป็นบิดามารดาั้าแต่อนิตชาจนถึงปัจจุบันเปานสนุลกนารา มองกล้องครับเรียบร้อยครับเรามีลุนคุณลาวันนี้ประธานสภาวัฒยาในรวัวผลลุกอินรองนายกองการบริหารส่วนจังหวัดชนบุรี